ไอเดมอสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคสเจนเมอร์กับผมคันดะสมานะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันเช่นเดิมอยู่บนราชาไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราต้องไปเอาอะไรนะน้ำโบราณกับเซโลแนนนะ ก็นึกคิดว่าเซโลแนนน่าจะทำเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับผมเพราะว่าเราครบ 100 EP ของ Genshin Impact แล้วนั่นเอง เย้ ซึ่งไม่คิดเลยนะครับผมว่าในเรื่องเกมนี้เราเล่นตั้งแต่ 4-5 ปีก่อนนะครับผมจะมาถึงขนาดนี้ได้ ก็คงจะเล่นจนจบ 7 เมืองอย่างที่ผมเคยหวังไว้นะครับผม ซีโรแนนเป็นไงบ้างอะ
あ、旅人、パイモン。
นักเดินทางไพมอน
残念ながらシトラリからの返事はまだないよ。
น่าเสียดายที่ ซิทาริไม่ได้ตอบรับจดหมายแต่ฉันไม่แปลกใจเท่าไหร่
ま、こんな予感はしてたけど。
เอ๊ะไม่ตอบจดหมายแบบนี้หมายความว่าเขาไม่สนใจคีนิตงั้นเหรอ
したってことか？
ซิรารินี่คนนี้อวดดีเหมือนกันนะเนี่ย
シトラリは一筋縄ではいかない。変わった性格をしてるの。
ชิทาริไม่ใช่คนธรรมดานิสัยก็ค่อนข้างแปลก
命運の主の人も付き合いにくいって言ってる。
คนของเจ้าแห่งลมราตรีก็บอกว่าคุยกับเขาค่อนข้างยาก
返信がないのは他の理由かもね。
ถ้าเขาไม่ตอบจดหมายก็คงไม่มีเจตนาอื่น
聖火競技場に集まってみよう。
เราลองดูที่ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่า
会えれば
ถ้าเราเจอเขาก็น่าจะยังพอคุยกันได้
話せるかもしれないし。
それもそうか。
ก็จริงนะงั้นก็ไปกันเถอะ นั้นเราต้องไปหาเขาที่ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์สินะ โอเคมา พอมาถึงลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์
誰もいないぞ。
ไม่มีใครเลยนะ งั้น
シトラリのやつ、
ชิราริก็เบี่ยวเรานัดเราแล้วสิ
はあ、よく考えられた提案だと思ったけど、
ถึงพวกเราจะคิดรอบคอบที่สุดแล้วแต่เขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องตอบตกลงอยู่แล้วนี่
確かにシトラリには答える義務もないし。
だって、
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะแต่นี่เป็นคำขอของเทพแห่งไฟเลยนะ เขาเป็นประชาชนของเทพแห่งไฟเหมือนกันนี่
民？
ประชาชน
うちからすればみんなは仲間同士みたいな感じだって思うけどね。マービカは確かにリーダーだけど、
ถ้าให้ฉันพูดแล้วก็ ฉันรู้สึกว่าพวกเราเหมือนเพื่อนกันมากกว่า มาวิก้าเป็นผู้นำก็จริงแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าระหว่างพวกเรากับเขาจะมีช่องว่างทางสถานะ
そこに越えられない身分の壁があるってわけじゃない。
ที่ไม่อาจข้ามผ่านได้นี่นะ
ただ要望を出すときはいつも
เพียงแค่เวลาที่เขาขอให้เราทำอะไรสักอย่างก็มักจะ
すんごい期待をかけてくるけど。
เขาคาดหวังตัวพวกเราสูงมาก ฉันเห็นมากับตาแล้วล่ะ นั่นสินะถึงเทพแห่งไฟจะหมัดหนักแต่ก็ไม่ถือตัวรู้สึกว่าเข้ากันได้ง่ายด้วยซ้ำ
優しいやつ。でもその
แต่ว่านะยายแก่คนนั้นน่ะคุณยายลิลิตอะไรนั่นน่ะพอดังแล้วก็เมินคนอื่นแบบนี้ได้นี่ไงฮะ
みんなすごすごいって言うけど、
พวกเธอพูดถึงเขาเหมือนกับเก่งมากแต่สุดท้ายแม้แต่จดหมายก็ไม่ยอมตอบกลับจริงๆเลยถ้าไม่อยากให้มาก็ตอบว่าไม่มาไม่ได้นี่ไง
来ない来ないそんな年寄りには
ถ้าแก่ไปแล้วกลายเป็นแบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก
へえ、
ไอคนที่มาเนี่ยนะ
そんな風に思ってるのね。
เอ๊ะอย่างนี้นี่เองเธอมองฉันแบบนี้สินะ <laughs> ไปมัน เดินแน่
うわー、
เออ
急に耳元
จู่ๆก็อยากบอกหัวข้างหูกันแบบนั้นสิ
年寄りのおばあちゃんなんだから、
ยังไงก็เป็นยายแก่ที่ใกล้จะลงโลงนี่จะบ่นข้างหูเธอก็บ้างก็ไม่แปลก
耳元でささやくのが精一杯でもしょうがないでしょ。か弱い老人が他にどうすりゃいいっていうの？
ยายแก่อย่างฉันจะทำอะไรได้อีกล่ะ
シトラリ？
สตารี่เอ๊ะ
お前がシトラリか？
คุณคือสตารี่เดี๋ยวนะไม่ใช่คุณยาย
お前ってグラスバーバじゃないのか？
ดิที่ที่ทุกคนเรียกกันเหรอ
グラスバーバって重要なのは黒曜石であって
คุณยายอิทิเนี่ยประเด็นสำคัญอยู่ที่อิทิจ้ะไม่ใช่ยายอ๋อ
老婆じゃないの。小説でもよくあるでしょ。
แถมในคำ
見た目は若いおじいさんとか、
ในนิยายก็มีเยอะแยะไม่ใช่หรือไง
見た目は少女なのに百戦錬磨の英雄だとか、
คนแก่ที่หน้าเด็ก แต่ดูเหมือนผู้กล้าที่ประสบการณ์เหนือคนทั่วไปแต่แม้แต่นักเวทก็ดูเหมือนเด็กน้อย
子供の体をした魔法使い。<laughs> 何その顔。
ทำไมหน้าแบบนั้นล่ะไม่เห็นยายแก่แบบนี้เลยไง
こんなおばあちゃんは見たことない？別に若作りじゃないのよ。
อย่าแอบคิดว่าฉันแอบเด็กนะ
ほら、厚化粧もしてないでしょ。
ดูให้ชัดๆฉันไม่ได้แต่งหน้าเข้มเลยด้วยซ้ำแต่รอยย่นไม่มีเลยนะ
ああ、言い忘れてたかも。
ฉันยังไม่ได้บอกหรอกเขาเป็นคุณยายที่หน้าเด็กละ
シトラリは若いけど、ばあちゃんなんだ。
เรื่องนี้คล้ายกับเทพแห่งไฟเลยนะ
忘れてただけだし、
ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยพวกเรารับได้นานแล้วแล้วก็ชินแล้วด้วยอ๋อ
みんなとっくに受け入れてるからさ。
รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้แก่อะไรเด็กขนาดนี้
失礼だけどさ、
ขอโทษนะอายุเท่าไหร่เหรอ
いくつなんだ？
まあ、レディーに年を聞くなんて本当に失礼ね。
ถามอารมณ์ของผู้หญิงนี่มันเสียมารยาทนะ
ええ、悪かったぞ。
คือมันไม่มีรอยย่นเลยแล้วจะให้เชื่อได้ไงว่าเป็นคุณยาย
謝りたかったのに、話せば話すほど混乱して。
ฉันอยากจะขอโทษแต่ดูเหมือนยิ่งพูดยิ่งแย่ฉันนึกว่าคุณจะไม่มาก็เลยหัวร้อนไปหน่อย
おいら。
うん。シトラリ、呼んだのはうちだから、
ฉันเป็นคนออกไอเดียเชิญคุณมาเองแหละ
責めるならこの子たちじゃなくうちを責めなよ。
อย่าโกรธพวกเขาเลยนะ ถ้าจะโทษก็โทษฉันเถอะ
はあ、もういいって。
พอเธอพูดซะจริงจังแบบนั้นฉันก็เขินแย่
そんな真面目な空気にされたら
ฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ
逆にいたたまれなくなっちゃう。
พวกเธออย่าใส่ใจเลย
キーニチが届けてくれた手紙を読んだ時点で
ฉันได้รับจดหมายจากคลินิตและตอนแรกก็คิดจะมาอยู่แล้ว
来るって決めてたの。
ในเมื่อมาที่นี่แล้วจะเขียนว่าอ่านแล้วไปทำไม
でもそう決めたならわざわざ分かったって返信しても、
คนมาถึงก็พอแล้วนี่ เพียงแต่ว่า
出かける前にちょっとしたトラブルに遭っちゃって、
บางครั้งก่อนออกจากบ้านก็เจอเรื่องน่าปวดหัวอะไรพวกนั้นเหมือนกัน
よくあることでしょ。
แต่พอมาถึงที่นี่ก็เห็นว่าทุกคนมาถึงก่อนฉันซะอีก
で、ようやく着いてみたら
น่าอายชะมัดเลย
みんな私より早く来てる。さりげなく登場しようと思ったけど、
ฉันแอบย่องเข้ามาแต่คนอื่นมาถึงก่อนแล้ว เลยไม่รู้จะเริ่มขอโทษจากตรงไหนดีพอเข้าไปก็ได้ยินคนอื่นบ่นฉัน
みんなはもう話し始めてるし、どのタイミングで謝ればいいかわからなくて。
ทำไงดีเลยเนี่ย
しかも、よくよく聞けば私の悪口を言ってるじゃない。どうしよ。とにかく、
เอาเป็นว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละเรื่องราวในใจของคุณยายไม่ต้องให้พวกเธอมารู้ด้วยหรอกนะ
そういうこと。グラスバーバの葛藤なんて知らなくていいけど。
นอกจากชื่ออ่านยากแล้วกูก็งงกับความเป็นคุณยายเหลือเกิน
ばあちゃん、
ยายจริงใช่ไหมอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
なんでそんな顔するんだ？
คุณยายเขาทำหน้าแบบนั้น
さっきのが気まずかった
แต่เมื่อกี้เขาทำตัวไม่ถูกอะ
かよ。
เขากำลังรอให้พวกเราพูดต่อแต่ที่พูดมาเมื่อกี้แม้แต่เรื่องน่าขำก็ควรหัวเราะไหมนะ ถ้าหัวเราะจะดูเสียมารยาทไหมหรือถ้าไม่หัวเราะจะดูเสียมารยาทมากกว่าเดิม
名園の主の人が言ってた付き合いにくいってこういうこ
หรือที่ชาวเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีบอกว่า คุยกับยายเขายากหมายความว่า
と？人付き合い
จะเข้าหากันไม่ถนัดทั้งคู่
っぽいっていうか、
ฉันว่าเขาก็ไม่ถนัดเหมือนกันเนี่ยดูท่าทางเขาสิไม่เป็นธรรมชาติเลย
挙動不審すぎでしょ。
とにかく
เอาเป็นว่าเซโลเนนได้ยินว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน
本題に戻りましょう。白ね、
ในการสร้างนามโบราณแล้ว
古名を作るのに。
うん。今回はかなり特殊な状況なんだ。
แต่สถานการณ์ในครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษอ่ะคืออย่างนี้นะ เล่าเรื่องเราใช่ไหม
なるほど。
งี้นี่เอง
マービカ様は
มาวิก้าอยากให้พวกเธอได้นามโบราณให้กับคนแต่งแดน
外の人の古名を作ってほしいって言ってきたわけ。
ถือเป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะ
前代未聞の。そういえば君たち、
พวกเธอรู้เรื่องของโอโรลอนแล้วฉันต้องบอกว่าเด็กคนนั้นนอกบ้านนอกสอนง่ายตั้งแต่เด็ก
オロルンのことはもう聞いているのよね。幼い頃からおとなしい子だったから、
ไม่มีทางเข้าร่วมฟาทุยหรอก
ファデュイに入ったなんてありえない。きっと脅されたのよ。
เขาต้องถูกข่มขู่แน่ ถ้าหากเขาเจอก็คงจะรู้ความจริงแหละ
オイラたちはまさにそのために来たんだぞ。
พวกเรามาเพราะเรื่องนั้นแหละ พวกเราช่วยคุณตามหาโอโรลอนส่วนคุณก็ช่วยพวกเราแก้ปัญหาเรื่องนามโบราณไงโอเค
オロルンを見つけてやるから、古名の問題を解決してくれないか。
君、旅人でいいかしら。
ฉันเรียกว่านักเดินทางแล้วกันนะมานี่สิ
こっちに来てちょうだい。顔をちゃんと見せて。
ขอให้ฉันดูเธอฉันหน่อย น่าจะได้ภาพปกนะ ว้าไม่มี
人々は富のために争いをやめないけれど、
ความมั่นคงนำมาซึ่งความขัดแย้งกันไม่สิ้นสุดแต่เธอก็ข้ามผ่านกองทองมาได้แล้ว
君は黄金を越えた。
สายฟ้าและคลื่นโหมกระหน่ำทำให้ผู้คนหวาดกลัวแต่เธอก็ข้ามผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มาแล้ว
人々は雷霆と怒涛を恐れたけれど、君は海を
อินาซึมะปะ ความมั่งคั่งนำความขัดแย้งอันไม่สิ้นสุดหลีเยี่ย แต่เธอข้ามผ่านกองทองมาได้แล้วไม่อันนี้วันสแต็ก ความมั่งคั่งน่าจะหมายถึงตอนดาวริน ข้ามผ่านกองทองน่าจะเป็นของหลีเยี่ย สายฟ้าและคลื่นโหมกระหน่ำอันนี้น่าเป็นอินาซึมะ ข้ามผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มาแล้วน่าจะฟอนแล้วในเมืองไม้วะ
自由を求める疲れた魂。
จิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าแต่เป็นอิสระ
最も鮮やかな色彩を持つ緑の葉っぱも、
ใบไม้เขียวอุ่นอุ้มที่ฉุดในป่ายังขอพรให้เธอมา
君の安らぎを願って。
อันนี้น่าจะอารานาระ ในซูเมรุนะ หมายความว่ายังไง
君から見たものよ。
มันคือสิ่งที่ฉันเห็นจากตัวเธอ
君はみんなが思っている以上にたくさんのことを経験してきたのね。
ประสบการณ์ของเธอกว้างใหญ่กว่าจินตนาการของผู้คน เธอมีหัวใจแห่งวุก้าที่ซื่อสัตย์และยินดีที่จะถือคบเพลิง
そして、誠実な英雄の心を持って、
และเดินในคืนอันมืดมิด
炎と共に暗い、
หมายถึงผู้เสียสละป่ะ
動かないで。
อย่าขยับนะมีบางอย่างอยู่ตรงนั้น
何かあるわ。
อะไรเนี่ยอย่าทำให้ฉันกลัวดิไม่มีอะไรใช่ไหม
なんだよ、オイラを脅かさないでくれ。
散りなさい。
เงียบซะ อะไรอ่ะ
はい。
โอเค
八神の国から帰ってきた君の体には、
เธอเพิ่งกลับมาจากอาณาจักรราตรี
魂の残留物がついてたわ。
และมีเศษเสี้ยวของวิญญาณติดอยู่บนตัวฉันปัดออกไปให้แล้ว
もう払ってあげたけど。
เฮ้คงไม่ใช่ว่าพาวิญญาณกลับมาด้วยหรอกนะ
幽霊を連れて帰ってきちゃったってことか。
そこまでひどいわけじゃないけど、
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าปล่อยไว้ไม่จัดการจะทำให้จิตใจสับสนและอารมณ์เสียง่ายเนี่ย
放っておくと精神が不安定になったり、気分が悪くなった。
ふん。
งั้นกำจัดมันทิ้งก็ดีเหมือนกันนะ
払ってもらえてよかったね。
ขอบคุณนะ
お安いご用よ。
เรื่องเล็กน้อยนะ
シロネ、
ซิโรเนน
君たちの計画に乗るわ。
เรื่องนี้ทำตามที่พวกเธอวางแผนไว้เถอะ
オロルンを見つけてくれたら、
ไว้ตามหาโอโรรอนเจอเมื่อไหร่ฉันจะพาเธอไปพบเทพราตรี
八神に会わせてあげる。
八神？
เทพราตรีอ่ะไม่ใช่วายบเหรอ
おい、大礼でじゃないの。
これほど重要なこと、
เรื่องสำคัญแบบนั้น
部族の大礼には決められないもの。
วายบของเผ่าตัดสินใจไม่ได้หรอก
異邦人に仮面を作れるかどうか、
มีเพียงเทพราตรีเท่านั้นที่ตัดสินใจได้ว่าจะสร้างนามโบราณให้กับคนต่างแดนได้หรือเปล่า
決められるのは八神。八神は八神の国を管理する古の生命体で、
เทพราตรีคือสิ่งมีชีวิตโบราณที่คอยดูแลอาณาจักรราตรีโดยใช้พลังของเพลิงศักดิ์สิทธิ์
常に聖火の力を借りてアビスの侵食と戦ってるの。
ต่อต้านการกัดกร่อนของอบิสอยู่ทุกวินาที
なるほど。
พูดง่ายๆก็คือแข็งแกร่งกว่าวายโยสินะ
簡単に言うと、
ก็จริงแฮะ
大礼よりもすごいってことだよな。
ถึงยังไงก็เรียกว่าอาณาจักรราตรีนี่นะ
それは、ちょっと違う。
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก จริงๆแล้วไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอก
誰がよりすごいとかって話じゃないのよ。
แต่ว่ามันไม่สำคัญหรอก ถ้าพูดเรื่องนี้ไปก็ซับซ้อนเกินข้ามไปก่อนละกัน
まあ、詳しく説明するには話を戻すけど、
ฉันจะพูดต่อนะตอนนี้เทพราตรีกำลังหลับลึก
八神が深い眠りについた今、
พวกเราจึงทำได้แค่สื่อสารกับจิตสำนึกของเทพราตรีด้วยการถอดจิตเท่านั้น
八神の意識とつながる方法は、
พูดง่ายๆก็คืออยู่ในความฝัน
脱魂しかない。脱魂のような儀式を行うには、
ถ้าจัดพิธีถอดจิตแบบนี้ต้องเตรียมของบางอย่าง
いくつか用意しないといけないものがあるの。
ฉันจะจดรายการให้ พวกเธอสักคนไปเตรียมของ
リストにまとめるから。
じゃあうちが行くよ。
งั้นฉันไปเอง
いろいろいりそうだし。
ของที่ต้องใช้น่าจะเยอะคนในพื้นที่น่าจะรู้ดีกว่า
地元の人間の方が土地勘あっていいし。
นะตัดตัวละครเรียบร้อย
よし、じゃあオイラたちは
งั้นพวกเราไปตามหาออโรรอนพร้อมกับ
シトラリと一緒にオロルンを探しに行こうぜ。
คิทาริแล้วกัน
相手はファデュイなんだし、くれぐれも気をつけてね。
ระหว่างที่ตามหาก็ระวังด้วยล่ะอีกฝ่ายคือพวกฟาทุย
助けが必要になったらいつでもうちを呼んで。
ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็มาหาฉันได้ตลอด
うん、無理はしないぞ。
พวกเราไม่ฝืนหรอก ชิวฟาทุยชิว
こっちはあの悪ガキを探さないとね。
ต่อไปพวกเราก็ต้องช่วยกันกับเจ้าเด็กเกเรนั่นกลับมาแล้ว
今日は遅刻しちゃってごめんね。
ขอโทษที่มาช้ากว่าที่คาดนะ ฉันมีเหตุผลนะฉันไปที่บ้านของโอโรรอนเพื่อหาเบาะแสที่นั่นมา
実は来る前にオロルンの拠点に行って、あの子は一人で暮らしてるんだけど、
เด็กคนนั้นอาศัยอยู่คนเดียว แต่โถในบ้านพังไป
拠点にある壺が壊れてたの。
ทั้งหมดหนึ่งใบ แถมสภาพของเพลี้ยไฟ
あの子が飼ってるモンソノキムシの調子もおかしくて、
จิสตัส
多分
คืออะไรเนี่ย
ずっと誰も世話してなかったんでしょうね。
ก็เลี้ยงดูไว้ก็ดูแปลกๆเหมือนไม่มีใครดูแลมันมานานแล้ว
部屋の中には
ในบ้านมีรอยมีด
刃物を使った跡もあったけど、
รอยพวกนั้นมันไม่เหมือนอาวุธท้องถิ่นของนัตแลนด์น่าจะเป็นอาวุธของคนจากสเตซินายามากกว่า
中の武器じゃなかった。
誰かが部屋に入ってオロルンを誘拐したってことか？
ฟังดูเหมือนมีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านแล้วลักพาตัวเลยนะ
でも、
แต่ใครจะลักพาตัวเด็กตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในป่าและเลี้ยงเพียพวกนั้นไว้กัน
野外でミツムシを飼ってるだけの子を、誰がわざわざ誘拐したって言うの？
เขาอยู่แค่ 20 กว่าปีเองนะ ฟาทูจะจับเขาไปทำไม
20 代別にオロルンに非がないって言ってるわけじゃないのよ。
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่น่าสงสัยหรอกนะ แค่ในนัดแลนด์มีคนตั้งเยอะแยะ
でも、
ทำไมฟาทุยถึงไม่ลักพาตัวคนอื่นแต่กลับลักพาตัวเขาล่ะ
中には人が大勢いるのに、どうして、まあとにかく、
เอาเป็นว่าต้องรีบไปพาตัวเจ้าเด็กนี้กลับมาแล้วถามให้รู้เรื่อง
早くあの子を連れ戻して聞いてみないこと、ぶしつけなお願いをして本当にごめんね。
ฉันขอโทษที่ต้องขอให้พวกเธอมาช่วยแบบนี้นะ
でも、
เสียมารยาทจริงๆ
オロルンを探すには
แต่เรื่องตามหาโอโรลอนคงต้องรบกวนพวกเธอแล้ว
君たちの手助けが必要なの。
オイラたちに任せてくれ。
ให้พวกเราจัดการเอง
ええ。
งั้น
まずは、
พวกเราไปดูที่นี่มีคนเห็นโอโรลอนเป็นครั้งสุดท้ายกันก่อนดีไหม
オロルンが最後に目撃されたところに行ってみましょう。
ได้เวลาสืบสวนสอบสวนหาความจริง เพลงเพราะ
ここよ。
ถึงแล้ว
目撃者の話によると、
จากที่ผู้คนเห็นเหตุการณ์บอกเขาเห็นโอโรรอนคุยกับทหารฟาทุยอยู่ที่นี่
オロルンはここでファデュイの兵士とどこまで信じてくれるかわからないけど、
ไม่รู้ว่าพวกเธอจะยอมเชื่อฉันมากแค่ไหนแต่โอโรรอนเป็นเด็กดีคนหนึ่ง
オロルンはいい子なのよ。
ไม่มีทางที่จู่ๆจะเข้าไปเกี่ยวพันกับฟาทุยหรอก
ファデュイと関わるようなことするはずないの。きっと
คนพวกนั้นคงเห็นภาพที่ฟาทุยกำลังข่มขู่เขาหรือไม่ก็เค้นถามข้อมูลจากเขา
ファデュイに脅されてたか、情報を聞き出されてたところを目撃。でも
แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการต่อสู้แบบนี้ใครมันจะเชื่อล่ะ
争った形跡もないし、人を信じ。
こいつ、
ขีนิดบอกว่าคนคนนั้นมีชื่อเสียงในนัดแลนด์มากเลยไม่ใช่หรือไง
またでも人望がある。キニチが言ってたよな。
ทำไมถึงดูกุ้มใจทำอะไรไม่ถูกขนาดนั้นนะ
こんな風に思い悩む一面もある。
พอจะบอกได้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะ
オロルン？
โอโรรอนเขาน่ะเหรอ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งไว้ข้างทาง
あの子は
คนในเผ่าเก็บเขากลับมาทุกคนช่วยกันดูแลเขา
道端に捨てられてたのよ。
เขาเป็นเด็กที่เติบโตมาพอได้ทุกคนในเผ่าช่วยนี่แหละ
部族の人たちがあの子を拾ってきて、名園の主でいろんなことを勉強して、
เขาเรียนรู้อะไรมาจากพวกเราไม่น้อย
大きくなってからは一人で離れて暮らすようになったわ。
พอโตขึ้นไปก็อยู่ชานเมืองคนเดียว ปลูกผักและเลี้ยงเพี้ยโฟกชิตัสเพื่อประทังชีวิต
野菜を栽培したり、年祖ミツムシを飼育したりして、自給。はあ。
อ่านยากเหลือเกิน
友達づてに
เฮ้ยเขาเป็นเด็กดีจริงๆ
いつも野菜を送り届けてくれるんだから、
เขาฝากให้เพื่อนเอาผักเป็นถุงๆมาใส่ที่บ้านฉันด้วย
本当にいい子なのよ。
เท่าที่ฟังมาก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายนะ
まあいいわ。
ไม่เป็นไรพวกเราหากันต่อเถอะ
とにかく探しましょう。
เดี๋ยวเจอเขาแล้วเขาเข้าใจทุกอย่างเอง
人を見つければ、オロルンは
โอโรรอนเลี้ยงเพี้ยโลจิตัสมาตลอด
ミツムシを飼ってるけど、
ตอนนี้พวกมันกำลังตกใจ
あの子たちは刺激を受けると特殊な粘素を分泌するの。
เลยปล่อย โฟโลจิตัสพิเศษออกมา ซึ่งนี่จะช่วยเราหาร่องรอยของเขาเจอได้
その痕跡をたどってみましょう。
มาตามร่องรอยแถวนี้กันเถอะ
え、
เอ๊ะร่องรอยไม่เห็นมีเลย
痕跡ってどこにあるんだ？
ああ、そっか。
อ๋อ ลืมไปว่าสายตาของพวกเธอไม่ไวต่อของพวกนี้นะ
君たちの目は、さあ、
เอาละยื่นมือมาสิ
手を出して。
ยื่นมือเดี๋ยว แอบจับมือบ่อยจัง
どう？
ตอนนี้แหละ
どうだ？
เป็นไง จู่ๆก็เห็นร่องรอย ก็ง่ายๆก็คือจิตสัมผัสธาตุใช่ไหม
おいらもだ。
ไอ้ฉันเห็นแล้วเหมือนกัน
ええ。巫術で私の感覚を一時的に分け与えたの。
ฉันใช้อาคมแบ่งความสามารถในการรับรู้ ส่วนหนึ่งของฉันให้พวกเธอชั่วคราวนะ
しばらくの間、
พวกเธอจะมองเห็นโฟจิตัสอีกระยะหนึ่ง
君たちにも粘素が見えるの。
そんなのって誰かに与えられるものなのか？
ของแบบนี้แบ่งกันได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะ
珍しい巫術で
อาคมแบบนี้หายากคนทั่วไปใช้ไม่เป็นหรอก
普通の人には使えないけど、
แต่ฉันใช้ได้คล่องไม่ต้องห่วงนะ
私はよく使ってるから心配しないで。
ระหว่างพวกเธอสองคนการรับรู้ของเจ้าตัวเล็กจะไม่ไวเท่านักเดินทาง
おちびちゃんの感知力はものだけど、さっき
เมื่อกี้ตอนจับมือเธอฉันสัมผัสได้ว่าเธอเข้ากันได้ดีกับโฟจิตัส
君の手を握ってみたけど、君は粘素との相性が良さそうよ。
ถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งเลย
才能がある、とにかく。
เอาเป็นว่า
次は
ต่อไปก็ตามหาที่อยู่ของโอโรรอนด้วยตาเปล่าแล้วกัน
オロルンの行方を探してみましょう。
ทั้งสองคนสู้ๆนะ
二人とも頑張っ。
こっちだ。この方向であってそうだぞ。
ทางนี้สิ ชอบพูดอะไรที่เข้าใจยากอยู่บ่อยๆ แต่ก็เก่งไม่เบาเลยนะ
シトラリはわけのわからないことばっかり言うけど、やっぱりすごいんだな。
はあ？わけのわからないことって何よ。
เฮ้ยอะไรคือพูดจา
わかりやすいように説明してるつもりだけど、
ลึก อะไรคือพูดจาลึกลับไหมฉันนับว่าเป็นชาแมนอาวุโสที่ใกล้ชิดกับผู้คนแล้วนะ
年は言ってても頑張ってナウい言葉を使ってるのよ。
ยายเก่งฉันใช้คำพูดจาออกมาทันสมัยถูกใจวัยรุ่นขนาดนี้
え？
ไม่ทันสมัยเหรอ
もしかして流行りの言葉じゃなかったの？
ฉันคิดว่าตัวเองพูดแบบที่เด็กวัยรุ่นพูดกันแล้วนะ แต่ดูจากสีหน้าของพวกเขาเมื่อกี้หรือว่ายังไม่เก๋พอนะ
今時の若者はまさか
คงไม่ใช่ว่าฉันทำให้คนอื่นรู้สึกว่าฉันเป็นคนแก่หัวโบราณหรอกนะ
私って全然時代についていけてないの？
อ๋อเขากลัวเรื่องความเป็นโบราณของตัวเองใช่ไหมแบบกลัวความต่างวัย แต่จริงๆไม่ต้องกลัวหรอกนะถ้าหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างดังเข้ามาในหู เหมือนจะเป็นเสียงที่ดังออกมาจากในใจของฉันเอง
この声は
เสียงนี้มัน
シトラリか？
ชิทาริหรือเปล่า น่าจะแอบสื่อสารกันได้เพราะแบ่งพลังกันไหม ดูเหมือนไพมอนก็ได้ยินแต่ทำหน้าเหมือนเข้าใจ ขอฉันคิดก่อนนะ เป็นผลข้างเคียงของอาคมหรือเปล่า
そういえば
จะว่าไปครั้งนี้มีคนมาช่วยก็รู้สึกไม่เลวนะ
今回は手伝ってもらえてよかった。みんなと一緒に動いていくのもいい時だって。
บางเรื่องก็ควรให้หลายๆคนช่วยกันทำ ก็ดูไม่มีความเป็นคนเก๋เลยนะ ที่แท้ก็เป็นฟังก์ชันเชื่อมจิตสุดยอดเลยสมแล้วที่เป็น ชิทาริ
何その目、
สายตาแบบนี้ดูมั่นใจเลยนี่
自信満々ね。
ถ้าทางพวกเราต้องราบรื่นมากแน่ๆใช่แล้วให้พวกเราจัดการเอง
なんだかうまくいきそう。
สรุปเราอ่านใจได้ อ่านใจเจ้าของพลังอาคมได้อีก
キャンプの
ตรงนั้นมาดูเหมือนจะมีค่ายนะ
跡があるぞ。
จากประสบการณ์ในการเป็นผู้
オイラのガイドとしての経験から見た感じじゃ。
นำทางของฉันที่นี่มีร่องรอยการตั้งค่ายอยู่ด้วย
ちょっと待って。
เดี๋ยวนะโฟจิต้าตรงนี้ดูแปลก
ここの連想見てみましょう。
何かのマークみたいだな。
ๆมีรูปร่างด้วยถือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือเปล่านะ
すごく
これは
นี่เป็นสัญลักษณ์ของความช่วยเหลือจากเจ้าแห่งลมราตรี
霊園の主の人が使う助けを求めるサインなの。
มีแต่คนในเผ่าเราเท่านั้นที่เข้าใจ
わかるのは私たち部族の者だけ。
เขาถูกข่มขู่จริงๆด้วย
あの子、早く見つけないと。
รีบหาเขาให้เจอก่อนเถอะ
こんなに小さいマーク、
เขาทิ้งสัญลักษณ์เล็กๆนี้ไว้แสดงว่าพยายามอย่างมากที่จะไม่ให้คนอื่นเห็น
気づかれないようにしたのね。
หมายความว่าถูกฟาทุยจับตาดูอยู่จริงๆถ้าเกิดปะทะกันซึ่งหน้าขึ้นมา
ファデュイに監禁されてるに違い、正面からぶつかることになるなら全力で戦う。
ก็เข้าไปสู้กับพวกเขาให้ตายไปข้าง
でも、
แต่ถ้า
もしオロロンがそこにいたらどうしましょう。
หลานชายแสนดีของฉันอยู่ที่นั่นด้วยแล้วโดนลูกหลงจะทำยังไง ก็คือหลบ
あの子は可愛い孫みたいなものなんだもの。
ก็คือ ดูแลโอโรรอนด้วยแหละก็เลยแบบรักหลานอะไรแบบนี้แต่แบบแหม
巻き込めない。ああ、でもね。
จริงๆเจอแบบนี้ก็ เอาใจยากเหมือนกันนะคือแบบเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะถูกใจเขาอะ แบบนี้ยากแบบนี้ยากอันนี้พูดจริงเลย
こっちにも誰かがいた痕跡があるぞ。
ตรงนี้มีร่องรอยเคยมีคนหยุดพักด้วย
待って。
เดี๋ยวนะร่องรอยโฟจิตัสแถวนี้มันดูยุ่งเหยิง
連鎖の痕跡が複雑。
กลิ่นที่อวนอยู่ในอากาศก็ยุ่งเหยิงมีทั้งกลิ่นธาตุไฟไฟฟ้าทึดและอื่น
匂いが入り混じってる。炎、雷、それから。
キーニチはお前のことすごいやつだって言ってたぞ。
ๆทีนี้เคยบอกพวกเราว่าคุณเก่งมากคุณรับรู้อะไรบางอย่างได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
何か分かったのか？
あキーニチったら、
เจ้าเด็กคินิดนี่พูดจาเข้าหูซะทีนะ
やっと素直に褒めてくれ、争った形跡よ。
นี่เป็นร่องรอยของการทะเลาะกันน่ะ
現場の痕跡から見ると、
ดูจากสภาพที่เกิดเหตุทั้งสองฝ่ายน่าจะสู้กันแต่หลังจากนั้น
おそらく、ここで戦いがあったんでしょうね。
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของโฟจิตัสหรือธาตุก็สลายในทิศทางที่แตกต่าง
でもその後、粘素も元素の匂いも。
โอโรรอนโต้กลับเหรอ
オロロンは助けを求めるサインを残してたんだよな。
ทุกคนยังจำสัญลักษณ์เมื่อกี้ได้ใช่ไหมฉันคิดว่าถ้าโอโรรอนยังอยากทิ้งสัญญาณขอความช่วยเหลืออีกแล้วบังเอิญถูกฟาทูจับได้
もしかしたら、ここでもサインを残そうとして、ファデュイに。
ดูเป็นห่วงเขามากเลยนะ จากสัญญาณขอความช่วยเหลือเมื่อกี้ดูเหมือนว่าโอโรรอนจะถูกข่มขู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟถ้าปะทะกันตรงๆยังไงก็แพ้
別々の方向に向かったのなら、
ในเมื่อสัญญาณแยกกันไปคนละทางเราก็ต้องแยกกันลงมือ
私たちも二手に分かれましょう。私はこっちに進むから、
ฉันเลือกทางนี้ งั้นทางนั้นรบกวนพวกเธอด้วยนะ
そっちをお願い。
เดี๋ยวอีกสักพักเจอกัน เอาแล้ว อยากเห็นคนแก่บวก
オロロン、
โอโรรอน
一体何してるの？
เธอทำอะไรอยู่กันแน่ สร้างความลำบากให้ฉันก็เรื่องนึง
私だけじゃなくて、みんなに心配をかけるなんて、
แต่ยังให้ฉันรบกวนคนอื่นให้มาช่วยตามหาอีกเจ้าเด็กบ้า
ほんといけない子ね。
あいつ行っちゃった。
ไปทางนั้นแล้ว
旅人、
เมื่อกี้เธอได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
お前も聞こえてたよ。
หลังจากที่ซีรีเดินออกไปเสียงนั้นก็หายไป
シトラリがいなくなったら声も消えた。
ฉันยังพยายามตะโกนชื่อเธอในใจอยู่เลย
心の中であいつの名前を呼んでみたけど、何の反応もなかったよ。
แต่เธอไม่ตอบสนองอะไร หรือว่ามันไม่ใช่ฟังก์ชันเชื่อมจิตนะ
なあ、
เธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
オイラもてっきり会話できるのかと思ったんだけど、
ฉันนึกว่าสื่อสารกันได้ทั้งสองทางพวกเราได้ยินความคิดของเขา และเขาก็ได้ยินความคิดของเราแบบเนี้ย
こっちにはあいつの心の声が聞こえて、向
ดูเหมือนว่าซิทาริจะไม่รู้ว่า
こうもオイラたちの
มันผิดปกตินะ
この巫術はよく使ってるって言ってたし、
เขาเพิ่งบอกมาว่าเขาใช้อาคมแบบนี้ได้คล่อง และก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะไม่เคยทำพลาด
過去に失敗したこともなさそうだけどな。
หรือว่าเป็นเพราะสถานการณ์ของพวกเราทั้งสองคนค่อนข้างวิเศษก็เลยทำให้เกิดผลข้างเคียง
もしかしたら、オイラたち、
เฮ้ยพอคิดแบบนั้นเสียงในใจเขาดูคึกคักจังเลยนะคนละเรื่องกับตอนที่ฉันเจอเขาเลย
あいつの心の声、賑やかだよな。思って。
ตรงนี้มีร่องรอยด้วยแต่ว่า
手がかりが見つかったのか？
จะว่าแสเหรอ ร่องรอยเหลืออยู่ แต่ว่ามันสิ้นสุดตรงนี้
え？オーロロンがどっちに向かったのか、
ดูไม่ออกหรอว่าโอโรรอนไปทางไหน
急に何もなくなった。
แปลกจังหมายความว่าจู่ๆที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลยเหรอรอยเท้าพวกนั้นก็มองไม่เห็น
足跡とかも全然ないぞ。生身の人間が急に消えるわけないし、
แต่คนตัวเป็นๆขนาดนั้นแถมยังพวกฟาทูอยู่ด้วย
ファデュイもいたはずなのに。
คงไม่บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วหายไปเฉยๆหรอกจริงไหม
まさか。
ไพมอนพูดถูก เรื่องนี้มันผิดปกติมากเกินไป อีกอย่าง
どうやら君には地下からの風の音が聞こえるようだ。
ดูเหมือนว่าเธอได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านจากใต้ดินสินะ เมื่อกี้ใครเป็นคนพูดน่ะ หืม จะบอกเชื่อมจิตอีกแล้ว มันจะซ้ำกับมันจะซ้ำกับ ฟอนเทนหรือเปล่าจ๊ะ หรือว่าจริงๆเป็นเสียงของเจ้าราตรี ก็ใช่ว่าเป็นเสียงของวายโยบหรือเทพราตรีแน่เลย อาณาจักรราตรีฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
悪いが
ขอโทษนะ
動かないでくれ。
อย่าขยับผมไม่อยากทำร้ายคุณ
傷つけたくない。危険を察知した瞬間、
ไม่คิดเลยว่าเจอครั้งแรกในสถานการณ์แบบนี้ผมต้องขอโทษด้วย
体が固まった。まるで野生動物のようだな。
แต่ว่าคุณเหมือนสัตว์บางชนิดที่ขนจะชันขึ้นเวลาสัมผัสถึงอันตราย
君は戦いが得意だから、
คุณเก่งเรื่องการต่อสู้
他の場所であれば僕はなすすべもなかっただろう。
ถ้าอยู่ที่อื่นผมคงทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณอยู่ในอาณาจักรราตรีซึ่งเป็นถิ่นที่เจ้าแห่งลมราตรีคุ้นเคย
しかし君は今、こんにちは、旅人。
สวัสดีนะเดินทางผมคือโอโรลอนที่คุณกำลังตามหา
僕が君を探しているオロルンだ。
หมายความว่ายังไงหนีออกมาได้เหรอ
ああ、脱出。
คุณคิดแบบนี้จริงๆด้วย
やはりそう思っていたか。
คุณยายก็พูดแบบนั้นกับคุณ
ばあちゃんもきっと
ผมถูกฟาทุยข่มขู่
ファデュイに脅されていると言ったんだろう。
คุณถูกคำโกหกพามาที่นี่เหมือนกับลางบอกเหตุผิดๆในหมอกควัน
煙に包まれた偽りのサインを見た君は、あの痕跡は
ร่องรอยพวกนั้นมีไว้เพื่อล่อคุณมาที่นี่
君をここまで誘導するためのものだ。
แต่การหลอกลวงไม่ใช่ความตั้งใจเดิมของพวกเรานะ
だが騙したのは本意じゃない。これは
นี่เป็นทางลัดเดียวที่ผมกับเพื่อน
君ともう一人の友人を会わせるための一番手っ取り早い。
อีกคนจะได้เจอคุณ เดอะกัปตัน
来たな。
สวัสดีนักเดินทางจากต่างแดน
異教の旅人。
丁重に対応してくれ。
หมายถึงแสดงว่าโอโรลอนยอมใจที่จะอยู่กับฟาทุยใช่ไหม
旅人の魂はこちらの制御下にあるが、かなり脆くなっている。
お前を誘い出すのに
แต่ดูจากดีไซน์แล้วน่าจะลงตู้นะ
オロルンには罠を仕掛けてもらう。
ฉันขอให้โอโลรอนวางเหยื่อล่อให้คุณมาที่นี่และใช้พิธีกรรมของเจ้าแห่งลมราตรีเพื่อนำวิญญาณของคุณมายังอาณาจักรราตรี
霊園の主の儀式にお前の魂を八神の国に連れてきたのだ。
ที่แท้ก็ร่วมมือกันนี่เอง
同僚が世話になった。
คุณเคยติดต่อกับเพื่อนร่วมงานของฉันหลายคน
お前のことはいろいろと耳にしている。
ฉันได้ยินเรื่องของคุณมาไม่น้อยจากสถานการณ์ของนัดไลในตอนนี้ฉันจึงอยากขอพบคุณอย่างเป็นทางการ
このお前、その時になれば
เมื่อถึงตอนนั้นฉันจะบอกถึงแรงจูงใจของฉันรวมถึงเหตุผลที่ฉันสงสัยในตัวเทพแห่งไฟมายูก้า
した理由、マービカを疑う理由を説明しよう。
และคุณไม่ควรรวบรวมแผนการของเขาโดยไม่มีข้อสงสัย
当たり前の詳しく知りたければ、
ถ้าต้องการข่าวกรองพวกนั้นก็ไปหาพวกเราที่ฝั่งตะวันออกของลานประลอง
競技場の東を探せ。これ以上トラブルを起こす
จำไว้ว่าอย่าให้ใครรู้
つもりはない。
ฉันไม่อยากก่อความขัดแย้งไว้มากกว่านี้
誰にも知られずに来て。
現実世界でもいずれ会うことになるだろう。その時はどうか話を合わせてくれ。
หลังจากกลับสู่โลกของความจริงคุณจะได้เจอผม
ばあちゃんを巻き込まない限り。
และไม่ว่าผมจะพูดอะไรก็ช่วยปิดเรื่องนี้ด้วย นี่ก็เพื่อไม่ให้คุณยายต้องมาผัวพันกับเรื่องนี้ อันนี้มันคือยังไงอ่ะคือเหมือนจิตสัมผัสเงี้ยเหรอคือ สื่อสารทางจิตงี้ปะ
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。